นี่คือวิธีการคำนวณค่า Yield ถ้าเราไม่ได้คิด Yield ตั้งแต่แรกจะทำให้ต้นทุนเราถูกกว่าความเป็นจริง และทำให้กำไรที่เราตั้งใจไว้มันหายไปนั่นเอง ถ้าร้านอาหารไม่รู้เรื่องนี้รับรองคิดต้นทุนผิดแน่นอนครับ นั่นคือเรื่องที่เรียกว่า Yield Yield คือปริมาณวัตถุดิบที่เราเอาไปใช้ได้จริง ไม่ใช่ทุกวัตถุดิบที่เราซื้อมาแล้ว เราเอาไปใช้ประกอบอาหารได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันต้องมีการตัดแต่งของที่มันไม่สามารถเอาไปปรุงอาหารได้ออกไป ไอ้ส่วนตรงนี้แหละที่มันทำให้ต้นทุนวัตถุดิบเราแพงขึ้น ซึ่งวิธีการคำนวณก็ง่ายมากเลยนะครับทุกคน ยกตัวอย่างเช่น เราซื้อปลาแซลมอนมา หนึ่ง ตัวอยู่ที่ ห้า กิโลกรัม แต่หลังจากที่เราตัดหัว ตัดหาง เอาก้าง เอาหนังที่ไม่ได้ใช้ออก เราเหลือส่วนที่ใช้ได้อยู่ สาม กิโลเท่านั้น เราก็เอา สาม กิโลหารด้วย ห้า กิโล มันก็จะออกมาว่าปลาแซลมอนนี้มียิวอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำคืออะไร สมมุติว่าเราซื้อกิโลละ ห้าร้อย บาท เราเอา ห้าร้อย บาทตั้งหารด้วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ตัวเลขที่ออกมาคือแซลมอนตัวนี้จะมีต้นทุนอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบสาม บาท นี่คือวิธีการคำนวณค่า Yield จะเห็นว่าถ้าเราไม่ได้คิด Yield ตั้งแต่แรก เราจะเอา ห้าร้อย บาทต่อกิโลมาหารเป็นกรัมในการใช้ทันที ซึ่งจะทำให้ต้นทุนเราถูกกว่าความเป็นจริง พอต้นทุนถูกกว่าความเป็นจริง เราก็อาจจะตั้งราคาถูกกว่าความเป็นจริง และทำให้กำไรที่เราตั้งใจไว้มันหายไปนั่นเอง ทีนี้มันก็มีอีกวิธีหนึ่งถ้าเราบอกว่าโอ้โหถ้าจะต้องมานั่งเสียเวลาตัดแต่งเนี่ยเปลืองทั้งเวลาต้องใช้เด็กที่มีฝีมืออีก ต้นทุนมันอาจจะสูงเราทำไงได้บ้าง เดี๋ยวนี้มันก็สามารถซื้อวัตถุดิบสำเร็จอย่างของ makro เองเนี่ยเขาก็จะมีแซลมอน fillet ที่ตัดแต่งในรูปแบบที่เราจะไปใช้ได้เลย เราจะใช้เป็นแซลมอนส่วนหางเพื่อไปทำสเต็กเราจะใช้เป็นแซลมอนส่วนตรงกลางเพื่อไปทำซาซิมิเขาก็มีตัดแต่งให้เรียบร้อยแล้ว ต้นทุนของแซลมอนมันไม่มีเฉพาะต้นทุนวัตถุดิบอย่างเดียว ต่อให้บางครั้งเราใช้วัตถุดิบสำเร็จ และต้นทุนมันแพงกว่าวัตถุดิบที่มีการตัดแต่งไปแล้ว อาจจะคุ้มค่ามากกว่ากันด้วยซ้ำไป ฉะนั้นหลังจากนี้เวลาเราจะซื้อวัตถุดิบอะไร หรือเราจะคำนวณต้นทุนอะไรก็ตามอย่าลืมคิดค่า Yield ด้วยนะครับทุกคน